ครับวันนี้เราก็อยู่กับ การส่งรถ ที บี หกสิบ นะครับ กับคุณพี่ กับคุณพี่นนท์นะครับ คุณพี่นนท์ก็ได้รับความไว้วางใจ จากเรานะครับ ในการที่จะรับรถ ที บี หกสิบ นะครับผมวันนี้ส่งมอบรถให้กับคุณพี่นนท์นะครับ เดี๋ยวเราติดตามการส่งมอบรถต่อไปนะครับผมขอบคุณครับ ครับอันนี้เป็นรถ ที บี หกสิบ แรงนะครับ ส่งให้กับพี่ชนุดม ครับผมผานสามใบยี่สิบหกนะครับ ครับผม
ครับ ตอนนี้ก็ได้ทดสอบไปสักระยะหนึ่งแล้วครับ ปรากฏว่าเราต้องมาตั้งผานใหม่นะครับ ก็ ผานจะมี อาการ คือเวลาใช้ผานสามกับผาน พรวนเนี่ยหรือผานห้าผานหกมันจะต่างกันเยอะ ผานสามเนี่ย ข้างหลังจะต้องกินนะครับ ข้างหน้าจะต้องลอยนะครับ เพื่อให้ข้างหน้ามันกระจายนะครับ ตรงนี้เราทำไอตอนที่ปรับตรงเนี้ยผานมันจะกินเสมอกันทำให้ปรากฏว่าข้างหน้ามันดึง มันดึงลงไปเลยนะครับ ตรงนี้เดี๋ยว ได้รับสาระดีๆจากทางช่างประเวศของเรานะครับ ที่ อยู่บริษัทเนี่ยช่วยแนะนำ ในการปรับปรุงนะครับ เดี๋ยวไปฟังคำแนะนำในการตั้งแขนแล้วก็ อุปกรณ์ด้วยกันเลยครับผม ขอบคุณครับ
ให้กินกินนาดินลึกคือตั้งแขนตัวนี้ครับตั้งขึ้นสุด อ่า ตั้งขึ้นในสุดครับ อ่าเวลาเลี้ยงเลี้ยงตัวด้านนอก
ตัวด้านนอก
อ่าเลี้ยงตัวด้านในคือเป็นการตั้งตั้งฐานยกยกสูงยกต่ำ อ่า ประมาณนี้อ่ะไม่มีอย่างนะครับ
โอเค
อ่า ค่ายค่ายแขนตัวนี้ลงอย่างน้อยหนึ่งให้ฐานมันเอียง เอียง slope มาข้างนี้เอาเอาเอาไว้ตำแหน่งเดิม อ่ะแล้วแขนเนี่ยแขนตัวเนี้ย ดึงพยายามดึงถ้ารถมันเอียงเป๋ ปรับฐาน เนี่ยปรับโซ่ข้างมันเอียง ฐานมันเอียงมาก ข้างมุนก็ปล่อยให้มันย่อนจักหน่อย
เราแขนกลางนี่ดิแขนกลางนี่ลู่ไหน
แขนกลางไงลูกกลางครับ ลูกกลางนี่แหละ
มาตรฐานสุดลูกกลาง
ใช่ถ้ายกถ้าเรายกสูงนี่รูนี่รูล่าง
อืม
ยกได้น้อยรูบน
กดลึกๆรูบน
ครับเนี่ยแขนกลางเนี่ยย่ำปั๊บเนี่ยปุ๊บเข้าหมุนเข่าพยายามหมุนเข่า หมุนเข่าให้เพื่อให้แขนตัวเนี่ยมันลง
อืม
หมุนเข่าเพื่อให้ผาน่ะหัวผาน่ะ มันหมุดลงหมุดลงอย่างน้อยมันจะดึงให้มันหมุดอ่ะ แต่ตั้งที่ที่ตรง ที่ที่ยังดีว่าได้ครับ
อืม โอเคครับขอบคุณครับ
ทางขวามือผมเนี่ย มันต้องตั้งยืดลงหน่อยนึงให้จังหวะเนี่ยมันขวำลงหน่อย อ่าให้มันขวำลง แล้วก็ช่วงพานเนี่ยตัวเนี้ย การสไลด์อ่ะ มันสามารถ ให้เราตั้งบิดตั้ง เข้าใจปะ แล้วก็เวลาพานดึงให้เราตั้งโซ่คาง ตั้งดึงโซ่คางเอา แต่มันได้ปุ๊บนี่มัน รถสีรถเสียอาการรถสีแล่นตรงดิ้งอย่างเดียวเลย แต่ตัวเนี้ยห้ามห้ามเด็ดขาดได้ตั้งแบบเนี้ยตรงๆที่ ไปว่าได้แบบนี้ มันต้องเอาเอียงมุมลงหน่อย นี่ก็แค่นั้นเลย